สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำ quest ตามไอ้เจ้าโคมไฟนี่ไปนะครับ Seelie อะไรสักอย่างเนี่ย ใช่หรือเปล่าผมอ่านถูกไหม ก็เราก็ต้องตามมันไปนะ มันจะเป็น quest ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวมันจะพาเราไปจุดจุดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะกอเนาะ เนี่ย พอเราตามมาแล้วใช่ไหม มันก็จะบอกโค้ดนะครับว่าเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนอะไรเงี้ย น้ำแข็งลมไฟอะไรเงี้ยครับ แล้วก็น้ำอะไรครับ แล้วก็ทำตามที่มันบอกนะครับ มาเราก็จะมาเริ่มทำตามที่มันบอกนะครับ อย่างแรกก็น้ำแข็งก่อนนะครับ แล้วก็ลมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมลืม เสร็จแล้วก็ไฟแล้วก็น้ำนะครับ ไฟ แป๊บนะ ผมลองทำเรื่อยๆดู ผมขี้ลืมหน่อย <laughs> เห็นไหมนั่นไฟนะ ไฟแล้วก็ <coughs> น้ำ ก็หักหัวมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่โดนไม่โดน โอเคครับ พอทำเสร็จปุ๊บ ไอ้เจ้าสลามก็จะโหลดลงมานะครับ สลามพาดลม
判決を下す。
เอ้า ผมปล่อย ผมฆ่ามันไกลเกินอะเลยขึ้นไปบนนั้นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะหาจุดเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวแป๊บ โอเค ผมใช้เวนติจุดนี้แล้วกัน ถ้ามีเวนติก็สบายหน่อย ถ้าไม่มีเวนติก็ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็บิน <laughs> โอเคครับ แล้วเราก็จะวาร์ปนะครับ วาร์ปกลับสู่โลกเดิมนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ พอเราวาร์ปกลับสู่โลกเดิมแล้ว เราก็ต้องตามมันไปแล้วก็ quest ก็จะจบแล้ว ตามมันไปเรื่อยๆ มันก็จะบอกจุดที่วิญญาณมันอยู่ แล้วก็ต้องพัง
無駄だ。
ง่ายๆครับ แค่นี้เองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> เอาแบบนี้ลงจะมีคนดูไหมวะ โอเคครับผม ไว้ผมมาลงคลิป อันนี้ใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดู
จงฟังและอย่าลืม